หัวข้อหลักของเราในวันนี้นะครับ มันเริ่มมาจากเมื่อวาน 1 วันก่อนที่ผมจะมาถ่ายเนี่ย ผมก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งครับ เป็นคลิปของช่องข่าวสดเนาะเขาเขียนว่าล้วงลึกเรื่องส่วนตัวครูไหมศิริกัญญาตันสกุลเจ้าแม่พรรคส้มนะครับ แค่ พาดชื่อหัวข้อคลิปเนี่ยก็น่าดูแล้วนะครับ แล้วก็พอได้กดเข้าไปดูเนี่ย ผมบอกตรงเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่านี่คือหนึ่งในบทสัมภาษณ์ที่ดีที่สุดของคุณศิริกัญญาเท่าที่ผมเคยดูเลยนะครับ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย คุยกันก่อนว่าไอ้บทสัมภาษณ์คลิปที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมันแตกต่างยังไงทำไมผมถึงบอกว่าดี คืออย่างนี้ต้องเล่าก่อนว่าผมเนี่ยก็เป็นคนที่ตามการเมือง เรียกว่า ตามกันทุกวี่ทุกวันตามเยอะกว่าคนทั่วไปแน่นอนนะเพราะว่าตามเป็นงานเนาะ ซึ่งผมก็ฟังบทสัมภาษณ์มาหลายคนนะครับ ทุกสำนัก ไม่ว่าจะเป็นจอมขวัญไทยรัฐมติชน Daily Topic หรือแม้กระทั่งตัวผมเอง <laughs> ผมก็สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับ เรียกว่า ผมนี่ฟังการสัมภาษณ์มาอย่างโชกโชนเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมแบบอยากจะบ่นมากเลยก็คือว่าหลาย ๆ บทสัมภาษณ์อ่ะมันถามแต่คำถามเดิมๆ ถามคำถามเดิมๆชนิดที่ว่าเรียกว่าไงนะผมฟังบางคำถามอ่ะผมได้ยินมาเป็นสิบสิบสิบรอบอ่ะ คนถามก็ถามคำถามเดิมเป็น10รอบ คนตอบก็ตอบเป็น10รอบ คนฟังก็ฟังเป็น10รอบเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นคำถามที่ได้ยินจนเบื่อเลยเนี่ยก็คือแบบคดี44สสจะเอายังไง กังวลใจไหม ทำไมถึงไปโหวตให้คุณอนุทิน เนี่ยเขาเป็นนายกแล้วเนี่ยมันจะทำให้พรรคประชาชนเสียเปรียบหรือเปล่า เลือกตั้งครั้งหน้าจะจับมือกับใครไม่จับมือกับใคร แดงกับน้ำเงินจะจับมือกับใคร คือคำถามแบบเนี้ย ผมฟังจนเบื่อ ฟังจนแบบมาถามผมก็ได้นะเดี๋ยวผมตอบให้เหมือนเลย <laughs> นะครับ ดังนั้นเรารู้สึกว่าเราต้องการบทสัมภาษณ์ที่มันไม่เหมือนใครอ่ะเราต้องการคำถามที่แบบมันไม่เคยมีใครถาม และคลิปที่ผมแบบเอามาเมื่อกี้นี้เนี่ยก็คือคลิปเหล่านั้นเลยนะครับ นี่คือคำถามที่แบบว่าอะไรนะ มันจะมีความเป็นส่วนตัว มันจะมีความเป็นคำถามดารานะครับ ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ย นี่แหละคลิปที่เราต้องการบทสัมภาษณ์ที่เราอยากเห็นนะครับ สั้นๆเลยนะคือแบบขอคำถามใหม่ๆบ้างนะครับคำถามเดิมๆมันก็ตอบเหมือนเดิม แล้วเราจะมานั่งฟังแบบเดิมทำไมเนาะทีนี้ด้วยความที่มันเป็นคำถามที่เราไม่เคยเห็นใครถาม เขาก็เลยไม่เคยไปตอบที่ไหน เราก็เลยรู้สึกว่าได้ข้อมูลใหม่จากคลิปนี้เยอะมาก อย่างแรกเลยก็คือว่า จำได้ไหมตอนที่คุณศิริกัญญาเนี่ยเขาไปอะไรนะ งานประกาศรางวัลสุพรรณหงษ์อะเรื่อง Breaking the Cycle น่ะสิ่งหนึ่งที่เป็นที่ฮือฮามากเลยก็คือเรื่องชุดของคุณศิริกัญญา เป็นชุดแบบชุดราตรีแล้วก็แบบเห็นเนินอกนิดหน่อย ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยพอภาพแบบนี้ออกมาเนี่ยโอ้โหคนว้าวมากเลยนะ ทั้งคนในพรรคคนนอกพรรคแบบเฮ้ยคุณศิริกัญญานี่คือแบบแต่งตัวแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เพราะว่าเราก็เห็นว่าเขาก็เป็นแบบว่าคน nerd nerd อ่ะแต่งตัวแบบเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งพิธีกรในคลิปเนี่ยเขาเข้าไปถามเลยว่าเฮ้ยไอชุดนั้นเนี่ยมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไง คือแบบคนมันแบบสนใจมากเลยนะอะไรแบบนี้ ซึ่งคุณศิริกัญญาก็ออกมาพูดนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ตั้งใจให้ภาพออกมาเป็นแบบนั้น คือเขาก็เล่าให้ฟังประมาณว่าก่อนหน้านี้มันได้ไปลองชุดก่อน แล้วดูเหมือนว่าตอนลองชุดอะน้ำหนักมันอาจจะแบบไม่ค่อยเยอะมาก <laughs> แต่กว่าจะได้ใส่อ่ะอาจจะดูแบบน้ำหนักมันขึ้นมาหน่อยนึง มันก็เลยดูแบบล้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของมุมกล้องนะครับ คุณศิริกัญญาบอกว่าคือถ้าถ่ายตรงๆอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ แต่หลาย ๆ ภาพที่มันออกมาเนี่ยมันเป็นมุมแบบมุมเสยอ่ะมุมแบบจากข้างบนถ่ายลงมาข้างล่างอะไรเงี้ยมันเลยดูแบบ ล้นไปนิดนึงไง ซึ่งคุณใหม่ก็บอกว่าหุ่มเสียเซลล์มากเลยนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือเขาไม่ใช่คนที่แบบว่าอยากให้ภาพมันออกมาเป็นแบบนั้นไงแต่ มันก็เลยแบบโดนแซวเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เพราะทีแรกผมเห็นภาพผมก็นึกว่าเขาตั้งใจ ผมคิดจริงว่าเขาตั้งใจให้ภาพออกมาเป็นแบบนั้น แต่ว่าคุณใหม่ก็ออกมาชี้แจงว่าไม่ตั้งใจให้ภาพออกเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็ต้อง ขอบคุณทาง คนทำคลิปด้วยที่แบบอ๋อนี่เราก็เพิ่งรู้นะเนี่ยเพราะมันก็ไม่เคยมีใครไปถามมันก็อย่างที่บอกอะถามกี่ทีมก็จะถามเรื่องนี้แหละ44สสจับมือไม่จับมือเลือกตั้งอะไรยังไงคือนะครับเบื่อแล้วเนาะอีกประเด็นหนึ่งที่เรารู้สึกว่าก็เป็นประเด็นใหม่เหมือนกันก็คือเขาก็ไปถามเกี่ยวกับเรื่องของการมีแฟนอะไรเงี้ย ซึ่งคุณใหม่ก็ตอบว่าก็เคยมีแฟนตอนเป็นวัยรุ่น แต่ว่าณวันเนี้ยณปัจจุบันนะก็ยังแบบไม่ได้คิดอยากจะมีอะซึ่งเราก็ปกตินะ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรใครอยากมีใครไม่อยากมีอันนี้เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน แต่ว่ามันก็มีการแบบเปรียบเทียบไงคือในคลิปนะ มันมีการเปรียบเทียบถึงคุณช่อ คือมันมีคลิปหนึ่งที่คุณช่ออ่ะเคยออกมาบอกว่าแบบชาตินี้ยังไม่เคยมีแฟนเลยแม้แต่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณใหม่ก็บอกไม่ใช่เราอ่ะเคยมีแบบแต่เคยมีตอนวัยรุ่นมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นแม่ชีขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ อันนี้ผมไม่ได้พูดนะอันนั้นเขาพูดในคลิป ซึ่งเราก็เพิ่งรู้อ๋อเหรอ นี่ผมไม่รู้มาก่อนแล้วคุณศิริกัญญาเคยมีแฟน เพราะว่าเราเข้าใจว่า เท่าที่เราเห็นนะคือเขาก็เป็น working woman ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยากจะมีแฟนก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าแบบมาสายแบบทำงานเยอะทำงานหนักไง แต่คนมีแฟนมันอาจจะทำงานหนักเยอะขนาดนั้นไม่ได้เลย เพราะมันต้องแบ่งเวลาไปดูแลแฟนดูแลลูกอะไรเงี้ย ถ้าจะมาสายแบบสาย family นะ แต่ว่า ก็เราก็เข้าใจได้ว่าทำไมคุณใหม่เขาแบบมาตรงนี้อะไรเงี้ย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมก็รู้มาก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วก็คือเรื่องที่ คุณไหมเนี่ยโดนจับจิ้นกับคุณพิธานะครับก็คือแบบเนี่ยมันก็จะมีบางคลิปที่สองคนนี้มายืนคุยกันมาอะไรกันแล้วมันก็มีคนเอาไปตัดแล้วก็แบบใส่โทนหวานๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเขาคิดอะไรไหมหรือว่าเขาแบบจิ้นกันจริงๆอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่าอ่ะเขาก็มาบอกแหละว่าโอเคมันก็แบบคือไม่ได้คิดอะไรนะครับคือคุณพิธาเนี่ยเขาก็แบบว่ามีลูกเนาะแล้วก็ คือคุณใหม่เขาบอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกที่เขาจะไปคบกับคุณพิธาซึ่งเราก็แบบเอ้าเหรอไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันเป็นไปไม่ได้เรานึกว่ามันเป็นไปได้ <laughs> ไม่รู้ไงแล้วก็ขอบคุณที่ไปถามมาให้นะครับว่าแบบเฮ้ยแบบคือเขาก็พยายามอธิบายว่าเขาไม่ใช่สเปคคุณพิธาอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ก็โอเคเข้าใจตรงกันเนาะแล้วก็มันมีช็อตหนึ่งที่คุณใหม่เล่าให้ฟังก็ว่าแบบเคยโดนพิธาแซวว่าแบบเนี้ยนะมาจิ้นกันมากๆนะเดี๋ยวคุณใหม่ก็จะแบบหาแฟนไม่ได้นะถ้าคนเข้าใจว่าคุณใหม่คุณพิธาเขาจิ้นกันมันก็จะไม่มีใครไปจีบใครสักคนหนึ่งไงเพราะเขามองว่าสองคนนี้แบบคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่อยากจะมาขายจิ้นกันมากมายหรือไม่แต่ว่าคุณใหม่เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องมีแฟนอยู่แล้วไหมจากเท่าที่เขาเล่าให้ฟังในคลิปนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลใหม่นะครับที่เราแบบรู้เยอะมากเลยเรื่องส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวนั่นแหละเพราะอย่างที่บอกไปนะปกตินักข่าวเขาไม่ค่อยถามเรื่องส่วนตัวนักการเมืองเนาะส่วนใหญ่ก็ถามแบบเรื่องการเมืองซึ่งก็ปกติ <laughs> นักการเมืองก็ต้องถามเรื่องการเมืองแต่ว่ามันอาจจะต้องแบบเปลี่ยนบ้างอ่ะไม่ใช่ว่าแบบคำถามเดิมอย่างเดียวอะไรเงี้ยผมว่ามันก็แบบน่าเบื่อไปหน่อยถัดมานะครับก็ขออนุญาตพูดความรู้สึกส่วนตัวนิดนึงนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่า เราก็ฟังการเมืองมาเยอะแล้วเราก็เห็นว่ามันมีแพทเทิร์นของคำถามที่มันแบบผมว่ามันซ้ำเยอะเกินไปพอเราได้เห็นคลิปที่มันแบบว่าถามเรื่องส่วนตัวบ้างหรือว่าถามเรื่องที่มันไม่ค่อยจะมีนักข่าวถามบ้างอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละตัวแทนหมู่บ้าน <laughs> นี่แหละคนที่หมู่บ้านต้องการนะครับก็คือแบบถามเรื่องอื่นผมไม่ได้บอกว่าห้ามถามเรื่องการเมืองนะอย่างที่บอกว่านักการเมืองจะมาถามเรื่องการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันควรจะแบบไม่ควรจะมาถามคำถามเดิมๆที่มันตอบไปหลายทีแล้วอะไรเงี้ยหรือไม่ก็คือแบบถ้าถามคำถามเดิมจริงๆอาจจะต้องเว้นหน่อยเว้นระยะห่างหน่อยไม่ใช่ว่าโหไปรายการไหนมันก็เซตคำถามเดิมตลอดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราอยากรู้คำถามแบบนี้เราไปดูคลิปอื่นก็ได้นะคือมันไม่จำเป็นต้องมาดูแบบคลิปที่มันถามกันแบบซ้ำๆซากๆอะไรเงี้ยพอมีคนที่แบบถามอะไรใหม่ๆบ้างเราก็รู้สึกว่านี่แหละผมว่ามาถูกทางแล้วนะข่าวสดขอทำแบบนี้ต่อไปขอแบบคนอื่นบ้างนะถามแบบหัวหน้าเท้งถามอาจารย์ต้นอันที่มันเป็นแบบว่าคำถามส่วนตัวบ้างผมก่อนจะจบรายการขออนุญาตโฆษณานิดนึงนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปที่แล้วเนาะคลิปถามโหดๆกับครูพี่แฟ้ม EP 9 นะครับ on air ไปแล้วเนาะรอบนี้เรามาสัมภาษณ์กับทนายแจมนะฮะและแน่นอนว่าคำถามที่มาถามกับทนายแจมเนี่ยผมการันตีได้เลยว่า คุณจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับ แม้กระทั่งทนายแจมเองก็ยังพูดเลยว่าเฮ้ยคำถามนี่มันลึกมากเลยนะ ไปเอามาจากไหนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยไปดูเลยนะครับ เรียกว่ารายการนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับ อันนี้ภูมิใจนำเสนอสุดๆอ่ะสุดท้ายนะครับ ขออนุญาตส่งท้ายสักนิดนึงเนาะก็น่าจะพูดไปหมดแล้วนะครับ ในเรื่องของแบบว่าคลิปที่มันแปลกใหม่ การถามคำถามที่มันแบบซ้ำเดิมอะไรเงี้ย ผมว่าก็อยากให้มีคลิปอะไรแบบนี้เยอะๆ คือไม่ใช่ว่าแบบมันจะต้องแบบโทนนี้หรือทรงนี้เท่านั้นนะมันอาจจะแบบว่าอาจจะเป็นแบบคนเดิมกับคำถามใหม่ หรือคำถามเดิมแต่ว่าไปถามคนใหม่ๆอะไรเงี้ยผมว่ามันพอได้ ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์ต้นอะไรเงี้ยเขาก็เพิ่งเปิดตัวเป็นแคนดิเดตใช่ไหม ขอให้คนไปถามเขาเยอะๆหน่อยได้ไหมหรือแบบเชิญเขามาออกเยอะๆหน่อยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคำถามเดิมเนี่ยแต่ถ้าเราเปลี่ยนคนเนี่ยมันจะตอบแบบตอบเหมือนเดิมหรือไม่อ่ะอันนี้ก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันต้องสัมภาษณ์คนเดิมจริงๆนะผมก็เรียกร้องเลยนะครับช่วยแบบว่าขอคำถามที่มันแบบไม่เคยถามได้ไหม คือแบบอยากให้รีเสิร์ชนิดนึงว่าแบบเฮ้ยคำถามนี้เขาเคยตอบที่ไหนเปล่าวะอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ายังไม่เคยตอบที่ไหนอะไรเงี้ยก็พอจะถามได้บ้างแต่ว่าคำถามไหนที่มันถามมาแล้วประมาณ502ครั้งอ่ะผมว่าพอเถอะนะครับพอแล้วซึ่งเราก็เป็นกำลังใจให้กับ ทีมคอนเทนต์กับทีมสำนักข่าวเนี่ยก็ผลิตคอนเทนต์ดีๆสู่สาธารณชนต่อไปนะผมเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆให้กับคนดูตลอดเวลาเนาะซึ่งก็น่าจะประมาณนี้นะฮะคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร 063-127-8299 เข้ามานะครับ5 บาท 10 บาทเราก็ยินดีเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe และประเทศไทยให้เหมือนเดิมบ๊ายบาย